คลาสสิกเหมาะกับพี่แอนเลย
สิกกับ Uniqlo ยังไงบ้างคะ
ก็ แอนก็ว่าก็เหมาะกับแอนนะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ คือแต่ละ item ที่ออกมาเราก็ซื้อได้ตลอดเวลาเราก็ใส่ได้ตลอดเวลาแล้วก็เก็บไว้ใส่ได้ตลอดเวลาเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยาวๆ อืมชอบแบบลุคไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ จริงๆแอน ได้หลายแบบนะเรื่องของชุดออกกำลังของเขาเราก็ชอบเพราะมันแห้งเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เหมาะกับอากาศเราคือบ้านมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนื้อผ้าเขาจะบางแล้วก็ส่วนอันที่แบบสามารถใส่ไปทำงานใส่ไปออกกองใส่ไปพบปะผู้ใหญ่หรือคุยงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้หมดเราก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราได้ทุกแบบทุกฟังก์ชันในการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างลุคแบบนี้อ่ะ
แมทได้เยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ match ได้เยอะอย่างที่บอกว่าเสื้อตัวในเนี่ยค่ะตัวเนี้ยค่ะเป็น dry sweat แบบ hoodie ที่แบบอันเนี้ยซื้อแล้วคุ้มมากคือสามารถใส่ออกกำลังกายสามารถใส่แบบออกไปเที่ยวเล่นกินกาแฟหรือไปทำงานหรือแบบแต่งให้มันเป็นแบบ street อะไรอย่างงี้ได้น่ารักน่ารักใส่กับสแล็กใส่กับยีนใส่กับกระโปรงสั้นได้หมดอะไรเงี้ยแอนก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบง่ายในการใช้ชีวิตเลย
ก็จะเป็นสิ่งที่พี่แอนมีติดตู้เอาไว้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะเสื้อตัวในตัวนี้ก็มีทุกสีนะคะใส่ง่ายค่ะเป็นผ้าถักค่ะที่จะเป็น item ที่เป็นคลาสสิกแล้วก็ขายดีของ Uniqlo ค่ะ
อย่างในวันแบบสบายๆส่วนมากจะชอบแต่งประมาณไหนคะพี่แอน
ถ้าเป็นวันสบายๆแอนก็จะใส่มียีนกับเสื้อยืด
อืม
หรือบางทีก็เป็นสแล็กและเสื้อยืดหรือบางทีก็เป็น hoodie กับสแล็ก
อืม
หรือไม่ก็ hoodie กับกระโปรงสั้นแล้วก็ใส่ทับผ้าใบถ้าสลับไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าวันสบายๆนะคะค่ะ
ด้วยอากาศบ้านเราการ match เสื้อผ้าอย่างเงี้ย
ง่ายมากใช่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่า พอมันหนาวปุ๊บเราก็สามารถใส่ตัวนี้ไปอยู่ในที่ที่แบบอากาศเย็นเช่นอย่างในสตูดิโอที่เราถ่ายละครอยู่หรืออะไรเงี้ยมันก็เอาอยู่หรือบางทีแบบเราจะออกไปข้างนอกอย่างที่บอกอะค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเสื้อมันดูแบบไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยใส่แค่เสื้อยืดตัวเดียวพอใส่ตัวนี้ทับเข้าไปอะมันก็เหมือนเราแต่งตัวมากขึ้นมี2 layer มันก็ทำให้เราดูแบบมี styling มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแอนว่ามันง่ายอะ Uniqlo คือแบบไปจิ้มชุดไหนก็ match ได้หมดเหมือนสีเสือที่เขาออกแบบมามันสามารถอยู่กับสีไหนก็ได้คือเขาจัดสรรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะฝากถึงคนที่แบบชอบแต่งตัวหน่อย
ค่ะ ก็สำหรับคนที่สนุกกับการแต่งตัวนะคะแล้วก็ยังตามแฟชั่นอยู่แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มี activity หมายความว่าไม่ใช่แต่งสวยอย่างเดียวแต่ไม่สามารถเดินเหินได้อะไรเงี้ย Uniqlo จะเป็นอะไรที่สามารถใช้ชีวิตได้จริงแล้วก็มีความแฟชั่นด้วยแล้วก็มีความใส่สบายด้วยก็อยากลองแนะนำทุกคนให้มาใส่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
วันนี้สายขิมเจอสายขิมเหรอคะยังไงคะเขาเลยเขาว่าเป็นสายขิมเลยอะ <laughs> ได้ไหมคะ
อา เออใช่ไหม ค่ะเป็นอะไรนะคะ
เป็นไงบ้างคะแบบลุคนี้
โดนแซวว่าวันนี้เป็นลุค
อ๋อ
เออ
สายขิม
อ๋อวันนี้หน้าม้าเพราะว่าเอออยากตัดอะแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยอยากตัดให้มันดูสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอะเอาหน้าม้ายาย่าก็ได้เอาหน้าม้าสายขิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็น inspiration มาจากสายขิม
ใช่เดี๋ยวก็ดูหันไปหันมาดูในละครตัวเองก็เอาวะเอาทรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดี
แล้วทีนี้มันจะเกี่ยวกับในละครได้ไหมคะอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
มันจะกระทบกับในละครไหมคะพอเป็นหน้าม้า
ก็ใช่ค่ะมันมาจากในละครอะไรอย่างเงี้ยเป็นทรงใช่เป็นทรงที่จริงๆย่าเขาเป็นคนไม่มีหน้าม้าเราก็เลยให้เขาอะใส่เป็น
อ๋อด้วย
hair
อืม
ครอบไว้แรกๆก็มีแฟนคลับที่ไม่คุ้นตาก็จะทักเหมือนกันว่าเฮ้ยพี่ย่าใส่หน้าม้าแล้วจะแปลอมไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอละคร on air ก็ไม่ปลอมนะมันก็ดูกลืนๆไปก็น่ารักดีค่ะ
ก็เนียน แล้วอย่างละครพี่แอนล่ะคะมันจะกระทบไหมพอเราเป็นหน้าม้า
อะไรนะคะพอละครแอนอ๋อโดดสิโดนต่อว่านิดหน่อย
ละครพี่แอน
<laughs> ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะสั้นขนาดนี้แต่พอไปถ่ายเกมรักทรยศก็จะรู้สึกว่าสั้นไปก็ต้องหาวิธีบิดให้มันแบบไปข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่า อ๋อแล้วก็จะน่าจะได้แค่รอบเดียวใช่ไหมคะ
ได้รอบเดียวค่ะหลังเขาคงตัดอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอว่าไงบ้างคะ
พี่เอยังไม่เห็นเลยมั้งเขาไม่ได้สังเกตเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในตัวแอนบ้าง
เออ
เขาอาจจะชมแบบพี่แอนยังไงก็สวย
ค่ะ
เด็กลงหรือ
ก็ได้นะ
โอ้ยไม่ชมหรอกโอ้โหไม่ชมหรอก
เปล่าหน้ามาแล้วเด็กลง ไม่ชม
เขาไม่ชมแล้วหาไม่ได้แล้ว
หาคำชมไม่ได้ใช่ไหมคะวันนั้น เออแล้วน้องๆล่ะคะน้องๆเห็นลุคยังน้องๆสายวิ่ง
ไม่ชม อ๋อน้องๆก็จะแซวนิดนึงว่าพี่แอนตัดหน้าม้าเลยเหรอพี่แอนเอาอีกแล้วนะพี่แอนแอ๊บเด็กเหรออะไรอย่างเงี้ยโดนทุกอย่าง
อ่า
อันนี้คือจากคุณเจมส์จีเลยไงคะ
อ๋อเจมยังไม่เจอแต่
แค่
อ๋อ
ว่าโดนยาย่าแล้วหนึ่ง
อ๋อยาย่า
โดนยาย่าเล่นงานแล้วหนึ่งค่ะ
ยาย่าว่า
พี่ตงพี่เต๋อแต่พี่เต๋อชมพี่เต๋อบอกพี่แอนโอเคไม่รู้แกเอาใจหรือเปล่าหรืออะไร
อ่า
เราก็ไม่รู้
เออ
ปากใครน่ากลัวสุดคะพี่แอน
กลัวคำชมจากใครที่สุด
เจมแหละ
<laughs> กลัว
ตัวแสบของแอน
คิดว่าเขาจะมาแนวไหน
เขาก็คงกัดๆแหละคงไม่ชมหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออโอเคพี่แอนขออนุญาตถามถึงคดีอัปเดตเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไปถึงไหน
ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงติดตามเอาของคืนค่ะก็ต้องไปคุยกับตาม ที่ทาง ผู้ต้องหาเอาของเราไปจำนำเอาของเราไปฝากขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ในช่วงที่ <sighs> ต่อสู้นิดนึงอะไรอย่างงี้
อันนี้มีชิ้นไหนที่ได้มาแล้วบ้างกับตัวแล้วเลยบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลย
คือเป็นการเจรจาอยู่หรือว่า
ค่ะอยู่ในช่วงของการหาข้อมูลแล้วก็เตรียมไปเจรจาเตรียมไป
อันนี้ทุกขั้นตอนนะคะมันอย่างบางโรงรับจำนำบอกว่าสามารถคืนให้ได้เลยอย่างบางที่เขาก็ไม่คืนให้เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็แบบรับ
ซื้อมาถูก
ค่ะ
มาด้วยความบริสุทธิ์
ต้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็ต้องสืบกันต่อไปหมายถึงว่าก็ต้องหาข้อมูลกันต่อไปมันก็จะมีอย่างที่บอกมีทั้งหลายรูปแบบที่พร้อมจะยินดีและพร้อมยังไม่ยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอาหลักฐานมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็คือต้องใช้กฎหมายเข้าไปช่วยในการ
ช่วย
ใช่ค่ะแอนก็หวังว่ากฎหมายจะ
เอาออก
คุ้มครองผู้เสียหายอย่างแอนบ้างอะไรเงี้ยก็แอนก็อยากจะลอง ต่อสู้หมายถึงว่าหาข้อมูลหรือ ทำทุกอย่างให้มันไปในทางที่ถูกต้องที่เราจะแบบสมควรที่จะได้รับการดูแลหรืออะไรเงี้ยก็พยายามหาข้อมูลอยู่มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอะค่ะบางทีอ่านแล้วอาจจะแบบอันนี้ไม่เข้าข่ายอันนี้เข้าข่ายเราก็ไปหาข้อมูลเอาอะไร
อย่างที่เขายินดีที่เขาให้ข้อเสนอพี่แอนมาว่ายังไงบ้าง
คือยังไม่ได้เริ่มคุยค่ะวันนี้แอนเพิ่งไปหาข้อมูลกับทนายมาก็เพิ่งได้ข้อมูลมาเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนี้ก็ค่อยไปย่อยกันอีกทีแล้วค่อยจัด step ว่าจะยังไงต่อค่ะ
อย่างที่ไปสำนักงานอัยการวันนี้ก็คือ
ไปมาแล้วค่ะใช่ก็เหมือนไปแบบไปดูทิศทางดูแนวทางอะไรเงี้ยคือเราในฐานะที่เราเจอเหตุการณ์ร้ายๆตรงนี้เราก็ชีวิตเราก็ต้อง <chuckles> ดำเนินต่อแก้ไขปัญหาต่ออะไรเงี้ย เราก็แค่แบบพอเราไปยืนอยู่ตรง นี่เรามาศาลเหรออะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบทั้งชีวิตเรา ใช้ชีวิตระวังตัวมากอะที่จะไม่ทำผิดกับใคร แต่มันลืมคิดในมุมที่เราจะถูกกระทำอะเนาะมันก็ไม่ทันได้ระวังตัวตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า <chuckles> ต้องกลับมายืนตรงนี้เลยงงๆนิดหน่อย
เหมือนพี่แอนโพสต์ว่าแบบไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้
แต่ว่าบาง
ใช่มันเออมันแอนก็ว่ามัน จากที่แอนว่าแอนก็ tough ๆแอนก็งงเหมือนกันน่ะหมายถึงแบบมายืนแล้วแอนก็เออเหมือนใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบ หวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่คุ้นตาไม่คิดว่าจะมาได้มาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ย้อนกลับไปในบางที่บางชิ้นนะคะพี่แอนแบบว่าเตรียมใจว่าแบบเอ้ยเราต้องควักเงินใหม่เอง
มัน
จ่ายเองไหม
เพื่อแบบ เอามันกลับคืนมาไหมคะแบบ
ไม่ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้คิดไปในทาง
นั้นไหม
way ไหนอย่างชัดเจนอยู่ในช่วงรวบรวมข้อมูลแล้วเราจะดูว่าเราไปทางไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแนวโน้มยังไงบ้างไหมคะที่เท่าที่คุยกับทนาย
เนี่ยค่ะแอนต้องให้ทนายไปย่อยอีกทีแล้วแอนค่อยมาบอกได้ไหมคะอย่างเงี้ยเอาเป็น
พี่แอนคะตอนนั้นวันนี้ยังมีความเครียดอยู่ไหมคะคือยังนอนหลับปกติเนาะ
<chuckles> เอาจริงๆอะมันหลับแอนหลับนะแต่ว่า มันเป็นมุมเหมือน delay มากกว่าเหมือนแบบอยู่ๆก็แบบ อะไรอะนี่มันเรื่องจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าคะมันมาเป็นวูบๆเวลาเราหายยุ่งจากงานอะไรเงี้ยหรืออยู่ๆความเศร้ามันเข้ามาก็มีบ้างที่แบบ เฮ้ยมันเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงอะแล้วภาพที่เราเห็นวันนั้นมันไม่ใช่เหรอทำไม มันเกิดสิ่งนี้กับเราอะไรมันจะมีเหมือนแบบคนวนน่ะค่ะคนที่แบบ
เป็น flashback
เออมันเป็น flashback เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเรามันจะเป็นอาการอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่ถามว่าโชคดีอย่างของแอนคือแอนเป็นคนยุ่งมากหมายถึงว่ามีอะไรให้ทำตลอดเวลามันก็เลยทำให้แอนน่ะไม่ได้อยู่จมอยู่กับตรงนั้นมันเหมือนชีวิตแอนมันไปข้างหน้า แล้วแอนก็แอนล้าไม่ได้อะแอนต้องแบบหาข้อมูลเพื่อยืนต่อให้ได้อะมันก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะเป็นช่วงสั้นๆที่เรารู้สึกแบบ หวั่นไหว อะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามันเป็นมนุษย์ทุกคนที่มันเจอแล้วมันแบบเหมือนเราโดนตีเราก็เจ็บนึกออกไหมคะเราโดนลมพัดแรงๆเราก็มีเซอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบพยายามจะแบบ ทำให้มันเสถียรประคองให้มันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นทุกคนก็พยายามมาสร้างรอยยิ้มให้พี่แอน
แต่สิ่งที่น่ารักอย่างหนึ่งในยามที่เราเจอ อะไรแบบเนี้ย แอนเพิ่งเห็นว่ามีคนดีๆอยู่รอบตัวแอนเยอะมากอะแล้วเขาไม่เคยได้แสดงความรู้สึกอย่างนั้นกับเราแล้วเขาแบบ เขาดูเห็นใจเราอะเอออะไรเงี้ยก็มีความอบอุ่นอะไรตรงเนี้ย แผ่ออกมาให้เรารู้สึกดีอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
พี่แอนคะเหมือนคนเคยที่มีประสบการณ์ด้านเนี้ยมีแบบเฮ้ย direct มาบอกพี่แอนหรือว่าให้แนะนำอะไร
แนะนำ
โอ้มีหลายรูปแบบเลยค่ะแอนถึงบอกว่าแอนบอกเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่ชัดเจนตอนนี้ยังไม่ได้
บ้างไหมคะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่เราจะไปต่อสู้กันน่ะมันไป ถ้าเรา ทำข้อมูลได้ดีเราชัดเจนเราก็สามารถไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนทั้งที่แบบที่เป็นเวนั้นเวนี้มาเยอะแยะเราก็ต้องมีสติในการฟังว่าอันไหนมันใกล้เคียงเคสเรา อะไรแบบเนี้ยค่ะค่ะ
ตอนนี้ที่ของที่มันยังเหลืออยู่ตอนนี้พี่แอนมีการจัดลำดับหรือ ดูแลมันยังไงมากขึ้นไหมคะ
ที่เหลืออยู่เหรอมีอะไรเหลือ
<laughs> ไม่รู้ยังไม่รู้
เอาเป็นว่าถ้าเห็นใส่อะไรตอนนี้คือของปลอมเอางี้ดีกว่า <laughs>
คือมันกลายเป็นความระแวงไปเลยไหม
มันไปหมดเลยเหรอคะ
เออๆมีนิดหนึ่งเหมือนกันนะแบบ อะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
เออ
คือจะแซวมากกว่ามันเหมือนเราตลกกลบเกลื่อนอะนึกออกเปล่าอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วถามว่าระแวงก็มีบ้างแบบจะวางกระเป๋าอะไม่กล้าวางแล้วอะเอาจริงๆนะมันเหมือนแบบเฮ้ยเรารู้ในนี้ไม่มีใครเอาหรอกแต่เราอย่าไปสร้างนิสัยให้คนที่ไม่เคยคิดจะเอาได้มีโอกาสจะเอาเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างงั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าคนที่เราอยู่รอบตัวไม่ไว้ใจนะแต่ว่า
เออเออ
ดูแลตัวเองดีกว่าเราคิดแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือระวังมากขึ้นเลยใช่ไหมพี่แอน
ใช่แล้วก็ <chuckles> มันเหมือนมันไม่ได้อยากจะไปเอาอะไรต่อแล้วในชีวิตอะเออมันอันนี้ก็แค่บอกให้ฟังนะคะว่าเออพี่เจอแบบนี้พี่ก็อยากแชร์ให้ฟังว่าท้ายสุดพี่ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เมื่อกี้ขอถามว่ามันคือหมดตัวเลยเหรอคะตรงนั้นอะ
อืม ของค่ะของที่มีที่แอนเก็บมาตั้งแต่แอนอายุ15-16อะไรเงี้ย
ตรงนั้น อืม
คือแอนไม่ได้เพิ่งเก็บแอนก็สะสมทีละเล็กทีละน้อยของแอนมาอะไรเงี้ย ว่าในส่วนนั้นน่ะค่ะมันก็ไปหมดแต่ว่ามันอาจจะมีนาฬิกาอะไรที่มันเป็นรุ่นที่อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้ปล่อยขายได้ทันทีเลยก็ไม่ได้ถูกเอาไปอันนั้นพี่ก็ยังมีของพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีชิ้นไหนที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจพี่แอ
ค่ะเป็น
ที่สุดนะคะที่มันไปแล้วอะไรอย่างเงี้
นที่แบบ
ก็มีของหมั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย อ๋อ
ค่ะมันก็เสียใจอะไรเงี้ย
ของมันคือที่พี่เอให้
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีรวมอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอะไรเป็นแหวน ที่เป็นแหวนเป็น
ใช่ค่ะ
ไปทั้งหมดเลยไหมคะในของมั่นนั้น
ทั้งเซ็ต
ทุกชิ้นไหม
เกือบค่ะเกือบ ค่ะมันก็แค่มีก้อนก้อนนั้นรวมอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่ามันค่อนข้างกระทบจิตใจพี่แอน
มันเพราะว่ามันมีคุณค่าทางใจด้วย
มัน เออ
ใช่
พี่แอนถึงขั้นต้องพบจิตแพทย์เลยเหรอ
อ๋อไม่ๆๆพี่แค่พูดว่าเหมือนแบบเออมันมีจังหวะแบบความรู้สึกใหม่ๆเข้ามาแต่ว่า เราก็ยัง control ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ เราอยู่ในจุดที่มันเหมือนอยู่ในช่วงของการเดินทางอะมันยังไม่ได้ถูกแบบ ฟันมาว่าเรา ไม่มีโอกาสอะไรอีกแล้วแล้วเราเจ็บปวดยังไม่ถึงจุดนั้นไงก็เลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีหวังแค่นั้นมันก็เลยยังรู้สึกไปต่อได้เลยค่ะ
อย่างของอันนี้พี่เอ ปลอบใจยังไงบ้าง
ไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย เขาไม่พูดแล้วบางคนเขาก็ไม่ถามเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่มาเดินมากอดอย่างเจอญาญ่าเมื่อกี้ตั้งแต่เกิดเรื่องแอนก็ไม่ได้เจอน้องแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินมากอดเราแน่นๆเราจะได้รับการกอดแน่นๆอย่างเงี้ยมาตลอด ตั้งแต่เกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราสัมผัสได้เลยถึงความห่วงใยจากน้องๆ
ใช่ใน ใช่ๆแล้วเราแบบเรามันเห็นได้เลยว่าทุกคนแบบหรือไปเจอณเดชน์อะไรเขาก็จะแบบ เฮ้ยพี่สู้ๆอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอแล้วอะแค่เนี้ยมันก็พอแล้วอะอะไร
อย่างน้องคิมนะคะเหตุการณ์
อ๋อกับคิ
ได้คุยกับน้อง น้องยังไง
มก็เออเจอกันบ่อยเพราะอยู่ที่เดียวกันก็จะมีการแบบคิมลงมาหาพี่หน่อยสิพี่ไม่ไหวแล้ว
อืม
อยากมีเพื่อนคุยอะไรเงี้ยนางก็ลงมา ก็เป็นการคุยแบบ sister พี่น้องอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่กลายเป็นว่าพอคดีพี่แอนเกิดดังขึ้นมาของคิมคนก็ไปจับตามองอีกว่ามันเกิดข้อสงสัยว่าคนเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นก็ในส่วนของคิมก็เป็นข้อมูลที่คิมต้องไปจัดการต่อคือมันคนละเหตุการณ์กับแอนอะไรเงี้ยแอนจะไปผสมโรงไม่ได้ไงอันนี้
จัดการ มีการมานั่งคุยกันไหมคะว่าเฮ้ยพี่หนูมีเหตุการณ์แบบนี้พี่มีเหตุการณ์แบบนี้
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องปกติที่เราแชร์กันอยู่แล้วมันมีใครถามสนิทก็เกิดขึ้นได้ยังไง เป็นอะไรเราก็มีการพูดคุยกันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ คิมเองก็เห็นใจเขาตอนแรกแอนแบบ ก็คิดเออน้องทำใจเหอะอะไรตอนเกิดเหตุการณ์เขาอะไรเงี้ย แต่พอมาถึงตัวเองโอ้โฮทำใจยากเหมือนกันเออเข้าใจเขาเลยแล้วพี่แอนเขาก็จะเข้าใจหนูหรือยังล่ะอย่างเงี้ยก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันทำใจยากอะไรอย่างเงี้ยแอนก็เออๆเข้าใจแล้วเข้าใจจริงๆ
ทำใจไม่ได้ ตอนนี้มาตรการในการเข้าคอนโดของพี่แอนคือแบบแยกเลยไหมคะหรือยังไง
คือคอนโดแอนน่ะ
เราเป็นออฟฟิศ
ถ้าไม่ใช่คนอื่นเข้าไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ในตอนแอนเนี้ยแอนไม่ได้ห่วงเรื่องการจะเข้าออกแต่ว่าการที่เราเอาคนในของเรามากกว่าที่จะ จำกัดบริเวณว่าไม่ให้เข้าอีกแล้วอย่างเงี้ยมากกว่า
ทีนี้ทีมงานที่จะต้องมาทำงานแทน
ไม่มีแล้วค่ะไม่ให้ใครเข้าแล้วค่ะเข้าไม่ได้แล้วแอนก็ต้องจัดการใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วต่อให้แอนไม่มีอะไรแล้วอะแอนก็ให้ไม่ได้แล้วแอนต้องฝึกตัวเองด้วยในการที่จะแบบ
อ๋อ
ดูแลเพิ่มขึ้น
จำกัดพื้นที่ใช่ในทุกๆเรื่องในชีวิตมันก็ สอนให้แอนต้องปรับตัวต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะต้องแยกโซนทำงานออกจากพื้นที่ส่วนตัวไปถ้าในอนาคต
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็แยกจริงๆนี่ก็เป็นที่ทำงานเป็นหลักอยู่แล้วค่ะแต่ว่า มันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคพี่แอนอยากขอบคุณอะไรแฟนๆที่แบบว่าเหมือนส่งกำลังใจรัวๆเลย
อ๋อโอเคแอนก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่ว่าจะเข้ามาใน IG แอนหรือในทาง social ที่เป็น เฟซบุ๊กหรืออะไรของแอนอะไรเงี้ยทุกคนให้กำลังใจแอนไม่สามารถเข้าไปตอบหัวใจหรือตอบ thank you ขอบคุณทุกคนได้ครบก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะมันมีความหมายสำหรับแอนมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่แอน